สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซุยไปวันๆอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวอุปกรณ์ในการกางเต็นท์ของผมในแต่ละครั้งนะครับ ว่าผมพกอะไรไปบ้างนะครับ ครับ เรามาเริ่มที่ชิ้นแรกนะครับ ก็เป็นเต็นท์ เค ทู รุ่น Delight นะครับ เป็นเต็นท์ขนาด สาม คนนอนนะครับ น้ำหนักก็ประมาณ สาม กิโลนิดๆนะครับ เป็นเต็นท์ที่เหมาะมากนะครับสำหรับสายมอเตอร์ไซค์ของผมไปนอนด้วยกัน สอง คนกับแฟนก็มีพื้นที่เหลือเก็บของในเต็นท์ด้วยนะครับ อันนี้เหมาะมากๆสำหรับสายมอเตอร์ไซค์นะครับ ก็เป็นเต็นท์ เค ทู delight นะครับ ชิ้นแรก ต่อมาก็เป็นเสาเทอร์เลสนะครับ หรือเป็นเสาค้ำหน้าเต็นท์นั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับว่าไอเสาตัวเนี้ยมันใช้งานยังไงนะครับ ก็เป็นของ เค ทู เช่นเดียวกันนะครับ ครับ เรามาดูที่ถุงกันน้ำของ Motowolf ขนาด สี่สิบ ลิตรนะครับ ว่าผมใส่อะไรไปบ้างนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่จะซื้อถุงกันน้ำของ Motowolf นี่ผมแนะนำให้ซื้อเป็นขนาด หกสิบหก ลิตรนะครับ มันจะเหมาะกว่าในการใส่อุปกรณ์ในการกางเต็นท์นะครับ มันจะใส่อุปกรณ์ได้เยอะกว่านะครับ อันนี้ของผมซื้อมาในขนาด สี่สิบ ลิตร มันค่อนข้างเล็กนะครับ จากการใช้งานจริงมันใส่อุปกรณ์ได้ค่อนข้างน้อยนะครับ ที่เห็นอยู่ในถุงนี้ก็ส่วนใหญ่จะเป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับการนอนนะครับ จะเป็นแผ่นรองนอน ถุงนอน พวกหมอนเป่าลมอะไรอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าในกระเป๋ากันน้ำใบนี้ผมใส่อะไรไปบ้างนะครับ เริ่มจากชิ้นแรกนะครับ ก็เป็นถุงนอนนะครับ อันนี้ถุงนอนก็เป็นของทั่วไปเลยครับ หาซื้อได้ใน Shopee นะครับ ราคาประมาณร้อยกว่าบาทนะครับ ใช้งานได้ดีมากนะครับ หลังจากจัดเก็บก็จะขนาดประมาณนี้นะครับ ก็ไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับ แต่ถ้าเกิดมีเล็กกว่านี้ผมก็แนะนำให้ซื้อที่มันขนาดเล็กกว่านี้นะครับ มันจะได้ง่ายต่อการพกพานะครับ อย่างที่บอกไปนะครับว่าผมเดินทางด้วยมอเตอร์ไซค์ อะไรที่เล็กได้ก็จะดีกว่านะครับ พื้นที่การจัดเก็บเราก็จะได้มีมากขึ้นนะครับ ถุงนอนตัวนี้มันมีข้อดียังไงนะครับ ก็คือมันน้ำหนักเบามากนะครับ นี่ก็จะเป็นถุงนอนที่สามารถนอนแบบดักแด้ได้นะครับ ก็เอาตัวเข้าไปนอนปุ๊บ แล้วก็สามารถแกะออกมาเป็นผ้าห่ม <coughs> เป็นผ้าห่มผืนใหญ่ได้นะครับ ก็แค่รูดซิปนะครับ รูดซิปปุ๊บ มันก็จะกลายเป็นผ้าห่มนะครับ เป็นถุงนอนได้ด้วย เป็นผ้าห่มได้ด้วยนะครับ นี่ ประมาณนี้นะครับ ผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ ก็ห่มได้แบบเต็มตัวนะครับ กันหนาวได้พอสมควรนะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่จะไปกางเต็นท์ในพื้นที่ที่มีอุณหภูมิ ต่ำกว่า สิบ องศาหรือ หนาวมากๆเนี่ยผมแนะนำให้ซื้อไอ้ที่มันหนากว่านี้นะครับ ค่าอุณหภูมิประมาณ สิบแปดถึงสิบเก้า องศาที่ผมไปภูทับเบิกมานี่ก็ถือว่าเอาอยู่นะครับ ใช้ได้นะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับ เดี๋ยวทุกอย่างที่ผมรีวิวในวันนี้ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ เผื่อเพื่อนๆคนไหนสนใจก็หาซื้อได้นะครับ อันนี้ราคาถ้าผมจำไม่ผิดก็ประมาณร้อยกว่าบาทนะครับ ไม่ถึงสองร้อยนะครับ อ่า ผมก็พกไปสองอันนะครับ ในกระเป๋านี่นะครับ สองอัน ต่อมาก็เป็น ผ้าเช็ดตัวแบบแห้งไวนะครับ ก็เป็นยี่ห้อนี้นะครับ ขนาดเล็กมากนะครับ จัดเก็บก็ กระทัดรัดนะครับ ใช้งานง่ายแห้งไวนะครับ ดูดน้ำได้ดี นะครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูข้างในนะครับ ก็จะเป็น ผืนประมาณนี้นะครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับ ผมชอบมากนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือผ้าเช็ดตัวแบบแห้งไวนะครับ ก็พกไปสองอันนะครับ กระเป๋านี้ ต่อมาก็จะเป็นหมอนเป่าลมนะครับ นี่ ปึ๊บ นี่ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ จะมีวาล์ว ปล่อยลมกับปิดลมตรงนี้นะครับ การใช้งานก็คือปิดวาล์วปุ๊บ แล้วก็ มากดบีบตรงนี้นะครับ บีบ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 นะครับ ก็แป๊บเดียวก็พองตึงแล้วนะครับ เป็นเนื้อผ้าก็น่าจะเป็นกำมะหยี่นะครับ จะออกสักๆหน่อยนอนสบายครับ อันนี้ราคาไม่แพงนะครับ ห้าหกสิบ บาทนะครับ ถ้าเกิดผมจำไม่ผิด อันนี้ค่ามันรั่วมันซึมเราก็ซื้อใหม่ได้นะครับ ราคาไม่แพงมากนะครับ อันนี้เหมาะมากนะครับ แนะนำนะครับ ผมก็พกไปสองอันนะครับ ในกระเป๋า ต่อมาก็จะเป็น กาวชีตนะครับ หรือแผ่นรองเต็นท์นั่นเองนะครับ ก็เป็นของยี่ห้อ เค ทู นะครับ ขนาดไซส์ M นะครับ เป็นของตรงรุ่น ที่ขนาดเหมาะกับเต็นท์ที่ผมใช้อยู่นะครับ ก็ เป็นไซส์ M นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับว่า ตอนกางออกมามันเป็นยังไงนะครับ อ่า นี่ก็เป็นแผ่น กาวชีตของ เค ทู นะครับ ในกระเป๋านี่มีอะไรอีก สุดท้ายแล้วก็เป็นแผ่นรองนอนนะครับ เป็นของ Decathlon นะครับ รุ่น Basic นะครับ แผ่นรองนอนตัวนี้เนี่ย ความยาวนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เซน ผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นี้ก็เท้าไม่ล้นนะครับ เหลือๆเลย นอนสบายมาก จะเป็นที่นอนแบบเป่าลมนะครับ ก็พอเราเปิดวาล์วปุ๊บ มันก็จะพองตัวอัตโนมัตินะครับ เราอยากให้มันแห้ง เอ้ย อยากให้มันตึงไว้เราก็เป่าลมช่วยนะครับ จะเป็นถุงนอนลักษณะนั้นนะครับ ก็มีทั้งหมดสองอันนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับ ว่าข้างในมันเป็นยังไง ข้อเสียเดียวของถุงนอนรุ่นนี้ก็คือขนาดจัดเก็บมันค่อนข้างใหญ่นะครับ ใหญ่มาก สังเกตนะครับ กระเป๋ากันน้ำ สี่สิบ ลิตรเนี่ยใส่ถุงนอนไอ้นี้เข้าไปสองอันนี้แทบจะเต็มเลยนะครับ อันนี้ในอนาคตผมอาจจะหา แผ่นรองนอนที่มันขนาดเล็กกว่านี้มาใช้นะครับ แต่ตอนนี้มีแบบนี้ก็ ใช้ไปก่อนนะครับ ไม่ปวดหลังนะครับสำหรับผมผมเป็นคนที่นอนยากพอสมควรนะครับ แต่ถุงนอนเอ้ยแผ่นรองนอนอันนี้ก็ใช้งานได้ดีพอสมควรนะครับ ส่วนราคานี่ผมจำไม่ได้นะครับ น่าจะประมาณ เจ็ดถึงแปดร้อย บาทนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับ เป็นของ Decathlon นะครับ ข้างในก็จะประมาณนี้ครับ แกะให้ดู นี่นะครับ จะเป็นถุงนอนแบบนี้ แผ่นรองนอนนะครับ ไม่ถุงนอน แผ่นรองนอนพูดผิดนะครับ โอเค เปิดออกมาปึ๊บ มันก็จะมี วาล์วเป่าลมตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดเราแกะออกมาปุ๊บ เรายังไม่เปิดเนี่ย มันก็ยังจะยังไม่พองตัวนะครับ อ่า พอเราเปิดปุ๊บ มันก็จะมีเสียงลมออกนะครับ ให้เราหมุนวาล์วปุ๊บ แล้วก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมันก็จะ ค่อยๆพองตัวออกมานะครับ จากนั้นเราก็เป่าลมช่วยนะครับ ก็เป่าปุ๊บ แล้วก็ปิด นี่ มันจะเป็นประมาณนี้นะครับ ใช้งานดีมากครับ แต่คืออย่างที่บอกไปนะครับ ว่าข้อเสียของมันก็คือมันขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับ ใหญ่มากนะครับ ต้องใช้พื้นที่จัดเก็บเยอะพอสมควรนะครับผม จบไปสำหรับอุปกรณ์ กางเต็นท์แล้วก็เครื่องนอนนะครับ ในส่วนต่อมาก็จะเป็นกระเป๋าที่ผมติดไว้ตรงเก๊ะหน้ารถนะครับ อันนี้อเนกประสงค์มาก ส่วนใหญ่ผมก็เอาไว้เช็ด เอ้ย เอาไว้จัดเก็บพวกขาตั้งกล้องอะไรแบบนี้สายห้อยคอ ที่ยึดอุปกรณ์กล้องอะไรต่างๆ แบตเตอรี่นะครับ ผมก็จะใส่ไว้ในกระเป๋าใบนี้นะครับ ว่าจะเป็นแก้วน้ำแล้วก็จะมี ช่องไว้ใส่ถุงมือ แว่นตาอะไรพวกนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นกระเป๋าหน้าเก๊ะรถตรงรุ่นของ Vespa นะครับ แต่เรื่องราคาผมจำไม่ได้จริงๆนะครับ ว่าซื้อมาในราคาเท่าไหร่นะครับ แต่ซื้อมานานแล้วเพิ่งมาได้มาใช้งานหลังๆก็บ่อยหน่อยนะครับ อันนี้เป็นกระเป๋าห้อยหน้ารถนะครับ ข้างในก็จะประมาณนี้นะครับ มีช่องแบ่งใส่เก็บ ส่วนใหญ่ผมก็จะใส่พวกเป็น power bank แบตเตอรี่กล้อง ขาจับกล้องอะไรต่างๆ ก็จะใส่ในกระเป๋าใบนี้นะครับ ต่อมา อันนี้ก็คือ U-Box ของ Vespa นะครับ มันสามารถถอดออกมาเป็นแบบนี้ได้เลย อันนี้ก็เหมือนเรามีกระเป๋าใบหนึ่งเอาไว้ใส่ของเลยนะครับ ค่อนข้างใหญ่ อเนกประสงค์มากนะครับ U-Box ตัวนี้ ผมเอาไว้ใส่เป็นเก้าอี้นะครับ เก้าอี้สนามที่ผมใช้ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับ มันเป็นเก้าอี้ขนาดเล็ก ก็จะสามารถใส่เก้าอี้อันนี้ได้สองตัวนะครับ ในนี้ใส่เก้าอี้ได้สองตัว นี่ครับ ในถุงเก้าอี้ผมก็จะมีค้อนเอาไว้ตอกสมอบกของเต็นท์นะครับ ใส่เข้าไปด้วยนะครับ ก็ ประหยัดเนื้อที่ไปได้อีกนะครับ ก็สามารถใส่เก้าอี้สนามแบบนี้ได้สองตัวนะครับ ใน U-Box แล้วก็มีไฟซาลาเปานะครับ เวลาเราไปก็กลางค่ำกลางคืนบางสถานที่ที่ไม่มีไฟฟ้าใช้นะครับ อย่างผมไปก็ จะพกไฟซาลาเปาแบบนี้ไปสองอันนะครับ แล้วก็ไฟคาดหัวแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นของทั่วไปนะครับ สามารถสั่งซื้อได้ใน Shopee ราคาประมาณร้อยกว่าบาทเองนะครับ อันนี้ราคาถูกมากนะครับ ใช้งานได้ดี ไฟซาลาเปานี่ก็สว่าง เป็นไฟที่ใช้ถ่านนะครับ มันจะมีสองรุ่นก็คือรุ่นที่ ใช้ถ่านขนาด สาม เอ กับแบบ ชาร์จไฟนะครับ แต่อันนี้ของผมใช้เป็นแบบใส่ถ่านนะครับ ก็เปิดได้ น่าจะประมาณ แปด ชั่วโมงนะครับ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะ แต่ผมเปิดก็แป๊บๆ เพราะผมส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ นั่งทำกิจกรรมอะไรส่วนใหญ่ก็เปิดก่อนนอนไว้ส่องทางไปเข้าห้องน้ำบ้างอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับ อันนี้ก็เป็นไฟอเนกประสงค์มี ที่แขวนด้วยนะครับ โอเค หมดแล้ว อันนี้ก็เป็นไฟคาดหัว เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ทุกอย่างที่ผมรีวิวในวันนี้ ราคาเดี๋ยวก็ไปดูในลิงก์กันละกันนะครับ บางอย่างผมอาจจะจำไม่ได้นะครับ แต่เป็นของที่ผมใช้งานจริงทั้งหมดนะครับ U-Box ก็จะประมาณนี้นะครับ นอกจากใส่ของได้แล้วเนี่ยมันยังสามารถ ถอดไอแผ่นนี้ออกปุ๊บ ผมก็จะไปเอาน้ำเวลามันน้ำล้างมือเช็ดเต็นท์หรืออะไรต่างๆ ผมก็ใช้ไอ U-Box อันนี้ ถือว่าอเนกประสงค์มากนะครับ คร่าวๆก็จะมีประมาณนี้นะครับ อุปกรณ์ที่ผมพกไปในการกางเต็นท์ในแต่ละอ๋ออีกมีอย่างหนึ่งครับ ก็จะเป็น power bank นะครับ power bank ผมใช้ยี่ห้อนี้นะครับ รุ่นนี้ก็น่าจะเป็นรุ่นที่ยอดนิยมนะครับ ขนาดเก็บไฟก็ สามหมื่น มิลลิแอมป์นะครับ อันนี้เวลาไป กางเต็นท์ในสถานที่ที่ไม่มีไฟฟ้าใช้นะครับ สองคนชาร์จโทรศัพท์มือถือชาร์จแบตกล้องอะไรแบบนี้ก็เหลือๆนะครับ ใครที่ไปกางเต็นท์ก็เหมาะมากนะครับไอตัว power bank อันนี้ ยี่ห้อนี้นะครับรุ่นนี้ โอเค ที่เหลือก็ไม่มีอะไร เออ อีก อีกอย่างหนึ่งนะครับ มีหลายๆคนถามผมมา ในทุกๆคลิปเลยนะครับว่า ผมใช้กล้องอะไรในการถ่ายทำเวลาผมไปกางเต็นท์หรือไปเที่ยวอะไรต่างๆนะครับ กล้องที่ผมใช้ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ เป็น ดี เจ ไอ Osmo Action สี่ นะครับ ที่ผมเพิ่งได้มา ไม่นาน แต่ผมขอไม่รีวิวรายละเอียดเจาะลึกมากนะครับ ให้เพื่อนๆไปหาดูช่องที่เขารีวิวได้ดีกว่าผมแล้วกันนะครับ แต่ส่วนใหญ่ผมใช้ในการถ่ายทำก็จะเป็นกล้องตัวนี้ตัวเดียวเลยนะครับ ทั้งทริปเลย อาจจะมีภาพจากโทรศัพท์มือถือบ้าง แต่ก็ไม่มากนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นภาพจากกล้องตัวนี้ตัวเดียวเลย นะครับ ครับ อันนี้ก็เป็นถุงเก็บของใช้นะครับ ส่วนตัวเวลาพวกเป็นพวกยาสีฟัน ยาสระผมครีมอาบน้ำอะไรต่างๆนะครับ ผมก็จะใส่ไว้ในกระเป๋านี้ทั้งหมดเลย ข้อดีของกระเป๋านี้คือมันมีหูหิ้วแบบนี้นะครับ เวลาเราไปอาบน้ำ สถานที่ต่างๆที่มันไม่มีชั้นวางของนี่ผมก็จะใช้ไอ้นี่ถือเข้าไปปุ๊บแล้วก็เกาะปุ๊บ หยิบจับของใช้เราก็ค่อนข้างสะดวกนะครับ เป็นกระเป๋าแถมมากับ ยาสีฟันนี่แหละครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ผมซื้อยาสีฟันแล้วเขาก็แถมกระเป๋าตัวนี้มาก็เออ เอามาใช้งาน <laughs> เวลาไปกางเต็นท์ได้ค่อนข้างดีนะครับ น่าจะเป็นของ Listerine นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ Listerine แหละ มันมีสกรีนไว้บอกอยู่นะครับ ก็โอเคครับ หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับ โอเค ก็ จะประมาณนี้นะครับ อุปกรณ์ต่างๆนะครับ ถ้าเกิดใครที่เพิ่งเริ่มจะไปกางเต็นท์เหมือนผมนะครับ ผมแนะนำให้ค่อยๆซื้อทีละอย่างนะครับ ซื้อไปแค่พอนอนพอใช้ก่อน หลังจากที่เราไปปุ๊บ เราจะรู้เองว่ากลับมาเราต้องการอะไรเพิ่มนะครับ อย่างผมที่ไปมาล่าสุด คิดว่าสิ่งที่ผมควรซื้อต่อไปก็คือน่าจะเป็นพัดลมแบบพกพานะครับ อันนี้สำคัญมากนะครับ ผมไปมาสองที่แรกก็คือมันอากาศ ไม่ร้อน แต่พอไปเจออากาศที่มันร้อนมากๆเนี่ยพัดลมพกพานี่สำคัญนะครับ น่าจะเป็นสิ่งต่อไปนะครับ ที่ผมจะซื้อเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็น่าจะเป็นอุปกรณ์ทำครัวพวกเตาแก๊สสนามอะไรอย่างนี้นะครับ อย่างที่บอกครับ เราต้องไปก่อน ไปกางดูก่อน ไปลองก่อนว่าเราขาดเหลืออะไร บางคนอาจจะจำเป็น บางคนอาจจะมองว่ามันไม่จำเป็นนะครับ สำหรับผม ผมอยากจะให้เพื่อนๆลองไปกางดูก่อนกับของที่เรามีอยู่นะครับ กลับมาแล้วเราค่อยซื้อเพิ่มนะครับ อย่าไปโถมซื้อครั้งเดียวเลย ผมคิดว่าความสนุกของการไปกางเต็นท์เนี่ยก็คือการที่เรากลับมาปุ๊บ แล้วเราก็เตรียมตัว ไปในสถานที่ใหม่ๆ ซื้อของใหม่ๆ เพิ่มเรื่อยๆนะครับ อันนี้มันน่าจะเป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งสำหรับการกางเต็นท์นอน ผมก็เพิ่งมาหัดกางเต็นท์ได้ไม่นานนะครับ ไปกางน่าจะได้รู้สึกสัก สองสามทริปเองนะครับ ก็รู้สึกสนุกมากนะครับ สนุกกับการที่เราต้องลุ้นนะครับ ว่าเราจะไปเจออะไรบ้างในสถานที่ใหม่ๆที่เราไปนะครับ ยังไงก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งนะครับ ผมจะทำรีวิวรถที่ผมใช้อยู่นะครับ ก็คือเจ้า Vespa Sprint หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ว่าผมมีการตกแต่งเพิ่มเติมอะไรไปบ้างนะครับสำหรับการเดินทางในแต่ละทริปของผมนะครับ ว่าใส่อะไรเพิ่มเติมมันควรมีอะไรบ้างที่จำเป็นนะครับสำหรับมอเตอร์ไซค์เดี๋ยวผมจะถ่ายอีกคลิปหนึ่งก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะเป็นการรีวิวอุปกรณ์ในการกางเต็นท์นะครับโอเค เดี๋ยวยังไงถ้าเกิดเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวทริปหน้าผมจะไปเที่ยวที่ไหนหรือรีวิวอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ